ทำงานแป๊บนึงจ้ะ
ต่อจากคลิปที่แล้วคือมันมีคนโทรมานะครับเมื่อกี้ผมก็เลยมันก็เลยโปรแกรมอัดคลิปก็เลยหยุดอัดอัตโนมัติเลย
มามีอะไรกินไหมมา มาไม่ต้องห่วงดิมากินเลยมากินเลย จ้ะ
ก็เลยเดี๋ยวเออแป๊บนึงนะ Assassin อันนี้อันนี้ครับจะไปซื้อ Assassin คือราคาถูกอันนี้สองร้อยสามร้อย gem อันนี้คือไม่คุ้ม อันนี้คือคนไม่รีบ ผมไม่คุ้ม ก็คือผมไม่ซื้ออะไร เอาแค่ถูกๆก็พอ เนี่ย Max Money อย่างเงี้ย ถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ แม้ skill มันจะดี skill มันอ๋อจริงด้วย skill มันก็พอได้อยู่นะครับ อืม skill พอได้อยู่ มันสามารถเอาไป buff เพื่อให้โจมตีเร็วขึ้นได้ ก็ถือว่าใช้ได้ หรือว่า ถ้ามีซักแบบพัน gem แล้วอ่ะ ถือว่ามันจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ ซื้ออย่างแรกซื้อทอกอย่างแรกซื้อ Toxic ครับ ไม่ก็ใช้ เออซื้อ Astro มันเป็น damage หลักครับ ไม่ไม่ Astro อีกก็ตัวไหนก็ใช้ทอยแมนครับ ตัวนี้โหดสุดๆครับ ก็ดูดิครับ มัน damage หมื่นแสนสองหมื่นแสนสอง ดี พี เอส สองแสนสองแถมเป็น เอ โอ อี จะบ้าตาย แพง ไม่ใช่ไม่ใช่แรงมากแถม damage ก็แรง เอ โอ อี ก็ เอ โอ อี โกงก็โกง แพงก็แพง สรุปใจข้อดีมันยังไงกันแน่เนี่ยโอ้ปะโอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ